สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เกี๊ยวหมูน้ำตรา ซี พี
ให้สีน้ำเงินนำไปก่อน ยี่สิบสองต่อ สิบสาม ไปต่อกันที่ข้อสองกันเลยดีกว่าฮะไปกันที่สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามครับ
น้องๆทราบหรือไม่ครับว่าประเทศสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามนั้นมีประชากรนับถือศาสนาคริสต์มากเป็นอันดับสามของอาเซียนรองจากฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียเลยทีเดียวและหากใครได้ไปเยือนยังโฮจิมินห์ซิตี้จะได้พบกับโบสถ์ที่กระจายตัวอยู่ตามมุมเมืองต่างๆแต่โบสถ์ที่มีชื่อเสียงและสวยงามที่สุดแห่งหนึ่งก็คือโบสถ์นอเทอร์ดัมซึ่งชาวฝรั่งเศสในยุคอาณานิคมใช้เวลาร่วมหกปีในการสร้างมหาวิหารแห่งนี้ ด้านหน้าโบสถ์จะมีรูปปั้นของพระแม่มารีขนาดใหญ่ส่วนตัวโบสถ์เป็นอาคารรูปแบบสถาปัตยกรรมฝรั่งเศสมีหอคอยคู่สูงเด่นเป็นสง่าโดยโบสถ์แห่งนี้นับว่าเป็นสัญลักษณ์ร่วมที่แสดงถึงการเข้ามาของตะวันตกในเวียดนามและปัจจุบันเป็นแลนด์มาร์คโฮจิมินห์ซิตี้ที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเข้าชมจำนวนมากรวมทั้งยังเป็นสถานที่ยอดฮิตที่คนเมืองโฮจิมินห์มักนิยมมาถ่ายรูปพรีเวดดิ้งอีกด้วย และใกล้ๆกับโบสถ์นอเทอร์ดัมนั่นเองก็ยังมีอีกหนึ่งอาคารสไตล์ฝรั่งเศสที่สวยงามไม่แพ้กันนั่นก็คือไปรษณีย์กลางโฮจิมินห์ที่ทำการไปรษณีย์ขนาดใหญ่ที่สุดของเวียดนามซึ่งออกแบบโดยกุสตาฟไอเฟลสถาปนิกระดับโลกผู้ออกแบบและสร้างหอไอเฟลของฝรั่งเศสนั่นเองโดยหากมองจากภายนอกเราจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของอาคารที่มีรายละเอียดของสถาปัตยกรรมโคโลเนียลอย่างเด่นชัดและเมื่อเข้าไปภายในอาคารก็จะได้พบกับความโอโถงที่ลงตัวด้วยการตกแต่งอันเรียบง่ายแต่งดงามซึ่งที่ทำการไปรษณีย์แห่งนี้ยังคงเปิดให้บริการตามปกติทั้งการส่งจดหมายส่งโปสการ์ดซื้อขายสแตมป์เพื่อการสะสมรวมถึงการเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายอีกด้วยในแต่ละวันที่นี่จึงเต็มไปด้วยชาวเมืองโฮจิมินห์และนักท่องเที่ยวต่างชาติแวะเวียนมาใช้บริการจำนวนมากยกเว้นคุณลุงท่านนี้นี่แหละครับซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าคุณลุงจะมาปักหลักอยู่ที่ไปรษณีย์ทุกวันเพราะเหตุผลบางอย่างงั้นน้องๆลองทายกันดูสิครับว่าคุณลุงคนนี้เขามาทำอะไรที่ไปรษณีย์
เขาไปทำอะไรบางทีเรื่องบางเรื่องเนี่ยเราก็คาดไม่ถึงด้วยอ้าว คิดครับ
เรานึกก่อนนะเวลาคนเราไปแล้วจะเจอเขาเขาทำอะไรอ่ะ เขาอาจจะทำอะไร นะครับ
อ่ะมาไอเดียแรกเลยใครดีครับ
ผมคิดว่าเออเขามาสะสมสแตมป์ครับ
มาสะสมสแตมป์
อ่า
ครับ
อ่ะโอเคคนอื่นบ้าง
ผมคิดว่าเขาน่าจะมาแบบ มาเหมือนเป็นผู้ช่วยแบบว่าเราเรามันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเขาก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาจำนวนมากบางคนก็แบบอาจจะหลงทางอะไรประมาณนี้หาห้องน้ำอะไรอย่างนี้เขาก็มาช่วยนำทางให้เรา
อ๋อแปลว่าให้บริการกับนักท่องเที่ยว ที่อยากใช้บริการมาที่พี่รอนกันบ้าง
ผมกำลังพยายามพยายามคิดวิเคราะห์ครับเพราะว่าอย่างอย่างประเทศประเทศเวียดนามเนี่ยผมยังไม่เคยมีโอกาสได้ไปมาก่อน
อ่ะ
แล้วก็อย่างที่ผมคิดเนี่ยผมคิดว่า ลุงเขาน่าจะมายืนยืนน้องสะสมสแตมป์ใช่ไหมครับของผมนี่คือยืนขายสแตมป์ครับ
สีแดงมาทางเดียวกันเลยสีน้ำเงินเห็นหัวเราะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอ่าเสมือนว่าที่สีแดงตอบมาไม่ใช่
ฝั่งนั้นใช้จินตนาการเยอะไป
เอ อ
ฟังฝั่งนี้ค่ะ
น้องฝั่งนี้เมื่อกี้ก็ตอบชัดเจนว่าขันเอาไว้เคาะ
ฝั่งนี้ เห็นปะ
อ่าเออถูกถูก
ถูกเป๊ะเป๊ะ
สุดท้ายเคาะหรือเปล่า
ครับถูกถูกอยู่ถูกอยู่
ขอ
เขาเอาไว้วน
ก็วนปุ๊บเคาะปั๊บอะไรอย่างนี้ข้ามข้อนี้มา
เออ
ก็คือดูจากอายุของลุงเขาแล้วค่ะเขาเป็นแบบว่าเขามีอายุมากเขาสูงอายุแล้วก็เขาน่าจะอยู่ในสมัยที่ยังไม่มีโทรศัพท์ใช้ใช่ไหมคะตอนในสมัยนั้นน่ะเขาอาจจะ ได้รับมีคนส่งจดหมายหาเขาแล้วพอถึงยุคที่มีการใช้โทรศัพท์ฝั่งนู้นเขาก็อาจจะโทรมาบอกว่าเนี่ยได้รับจดหมายฉบับนั้นไหมมันเป็นจดหมายสำคัญอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วลุงเขาบอกว่าลุงเขาไม่ได้รับ
เฮ้ยนี่เป็นเรื่องความรักแล้วนะพี่เฮ้ย
ใช่ป่ะ
เฮ้ย
ไหน
และนี่
ที่แรกเราไม่มีจินตนาการไง
และลุงไม่ยอมไปไหน
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ก็ เหมือนกับว่าลุงเขาต้องการจดหมายนั้นเพราะว่าฝั่งนู้นเขาบอกว่าว่าเป็นจดหมายสำคัญนะคะมันอาจจะแนบสิ่งที่สำคัญมาด้วยก็ได้ค่ะ
ลุงเลยไม่ยอมไปไหนลุงเลยขออยู่ที่นี่เพื่อตามหาจดหมายให้เจอ
อ๋อคนลุกเลย
มารอทุกวัน เป็นเวลาหลายปีนะ
เดี๋ยวเรา
โอ้โห
เดี๋ยวเราดูคำตอบกันดีกว่า
เฮ้ยอาจจะใช่ก็ได้
โล
เราดูเลย
logic ล้วนๆฝั่งนี้
อ้าวมาลองฟังหัวหน้าทีมบ้าง หัวหน้าทีมน้ำเงิน
อย่าอย่าอย่า
นะฮะ
เอาเลยนะคะ
เอาเลยครับ
คือเมื่อกี้เราดู วี ที อาร์ สิ่งนึงที่สังเกตเห็นได้เลยค่ะว่าคุณลุงคนเมื่อกี้ตอนที่ฉายหน้าเข้าไปครั้งแรกค่ะเหมือนลุงอยู่ที่โต๊ะทำงานแล้วเราก็แอบสังเกตเห็นว่ามันมีอุปกรณ์อยู่บนโต๊ะลุงเหมือนเป็นแว่นขยายอะค่ะแว่นขยายซึ่งเราอะมองว่าแว่นขยายเนี่ยมันใช้ได้สองหน้าที่หน้าที่แรกเนี่ยมันคือขยายใช่ไหมคะเพื่อให้เห็นรายละเอียดให้ชัดเจนขึ้น
เออ ครับ อ่ะ
มันสามารถใช้ได้กับอะไรถ้าอยู่ที่นี่เนี่ยมันก็น่าจะใช้เกี่ยวกับเรื่องของสแตมป์
ครับ
ซึ่งอาจจะเป็นว่าลุงคนนี้เนี่ยเขาเขาตรวจดูว่าสแตมป์อันไหนหายากสแตมป์อันไหนเป็นของจงของจริงหรือเปล่า
อ่า
อันนี้ choice แรก
อ่า
แต่พี่อาร์มดันบอกแพรว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นอะไรที่คิดไม่ถึงเลยก็ได้
อ่า
หนูก็เลยคิดว่าไอ้แว่นขยายนี้เนี่ยนอกจากจะสามารถใช้ส่องสแตมป์แล้วเนี่ยเราสามารถใช้ดูดวงค่ะ
ไม่มีจินตนาการเลย
เดี๋ยวไอ้นี่ไอ้นี่คือคิดไม่ถึงใช่ไหม
ไม่มีจินตนาการ
สิ่งที่แม่อาร์มบอกว่าอาจจะเป็นสิ่งที่คิดไม่ถึงนั่นก็คือจริงๆแล้วไม่ใช่ลุงแกเป็นป้า อะไรนะคะหลานว่า
เพื่อนสาว
สวัสดีค่ะ
อ้าวเมื่อกี้ตกลงชัดเจนว่า
ชัดเจนว่า
ช้อยแรกคือ
หนูตัดเลยหนูคิดว่าลุงคนนี้เป็นคนดูดวงประจำอยู่ที่นี่ค่ะ
อ้าว
มาดูดวง
นี่ คุณพูดเหมือนคุณเคยไปเลย
ไม่เคยแต่ว่าเราใช้การสังเกตเนี่ยค่ะว่าสิ่งต่างๆรอบตัวแล้วก็เอามาคิดวิเคราะห์ดูว่าน่าจะเป็นอะไรบ้าง
เคย อ่ะ เอาสิครับวันนี้ชัดเจนนะฮะมาลองฟังพี่ออแกนบ้าง
ลุงคนนี้เขาเป็นนักประท้วงค่ะเขามาประท้วงนี่
อ่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าก่อนที่จะเป็นไปรษณีย์กลางอันเนี้ย
อ่ะ
เป็นบ้านเก่าของคุณลุงมาก่อนเพราะฉะนั้นคุณลุงเนี่ยก็ต้องมาที่นี่ทุกวันเพื่อที่จะมาประท้วงอยากได้บ้านคืน น่าสงสารเห็น
พี่ธงเชื่อไหมพี่
จริงๆแล้วนะคะการประท้วงเนี่ยผิดไปเลยตัดเลยตัดประท้วงไปเลยมันไม่ใช่จะมาประท้วงอะไรแค่คนเดียวจะไปรับทราบอะไรได้ซึ่งมันความรู้สึกว่ามันไม่ใช่การประท้วง
อ่ะ
ค่ะ
แต่ลุงมาเป็นล่าม
อ๋อ
เนื่องจากว่าคุณจะเห็นได้ว่าบริเวณไปรษณีย์กลางนั้นมีชาวต่างชาติมากมายไม่ว่าชาติไหนชาติไหนลุงพูดได้ทุกประเทศเลยจ้ะ
พี่ธงธงคะโกรธอะไรคะ
อธิบาย
อารมณ์ร่วมอารมณ์ร่วม
อ๋อ อ๋อนึกว่านึกว่าโมโหนึกว่าโมโห
ที่อารมณ์ด้วย ลุงพูดได้หลายภาษามากนางก็เลยมาเป็นแบบว่าเป็นล่ามให้แปลภาษาอังกฤษเป็นเวียดนามแปลเวียดนามเป็นอังกฤษ
อ่า ลุงเป็นล่าม
ไม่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 
ล่าม
ก็คือให้บริการ
ใช่
ถ้าใครก็ยังไม่ใช่นะทั้งสองอย่างประท้วงเป็นล่ามฟังพี่โก๊ตี๋บ้าง
ครับ
หมอดูใช่ไหมคะพี่โกะ
ลุงคนนี้คือนักสะสมครับ จริงๆแล้วเนี่ยเเวลาพี่โก้ไปต่างประเทศนะครับผมมักจะเขียนโปสการ์ดกลับมาที่ประเทศไทยเพื่อมาหาตัวเองแล้วก็หาสแตมป์สวยๆที่ต่างประเทศเนี่ยแปะกลับมา
อ่ะ อ่า
แล้วก็เขียนวันที่ว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้เรารู้สึกยังไงไปเจออะไรทำอะไรกับใครที่ไหน ก็จะส่งกลับมาหาตัวเองเพื่อเป็นการเหมือนเป็นเป็นแกลเลอรี่ที่เราจะ
เก็บความรู้สึกดีๆ
เก็บความรู้สึกดีๆไว้ว่าวันนี้เนี่ยเรามีความสุขจังเลยเว้ยคือมันมีค่าตรงที่ว่ามันจะมีตราสแตมป์ลุงคนนี้นะครับผมชาวต่างชาติหรือว่านักท่องเที่ยวเนี่ยจะรู้ดีก็คือจะเป็นนักสะสมแล้วก็ซื้อแล้วแลกเปลี่ยนสแตมป์
อ่า
สมุดอยู่ไหนสมุดสะสมสแตมป์มีไหม
นี่อยู่นี่มีมี
เฮ้ยมีหลักฐานด้วยเหรอ
อ่า
เฮ้ยเขามีหลักฐานยืนยันเว้ย
ก็คือเหมือนกับว่าอย่างสแตมป์แต่ละประเทศเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
อ่า
นะฮะอันนี้คือสแตมป์เวียดนามเขาก็จะเป็นแบบนี้ถูกไหมครับแล้วทีนี้เนี่ยสแตมป์บางดวง สำคัญสำหรับประเทศเขาเช่นกันสำหรับประเทศไทยเรามันก็จะมีสแตมป์บางเซต
อ่ะ
บางบางอันที่แบบว่าหายาก
ตีมูลค่าไม่ได้ก็มี
คือมันจะมีมูลค่าสำหรับนักสะสมสแตมป์มากๆแล้วก็ถ้าสมมติใครที่อยากจะสะสมสแตมป์ของประเทศเวียดนามก็จะมาคุยกับคุณลุง
อ่า
แบบ
แว่นขยายเมื่อกี้ที่เห็นก็คือเอาไว้ส่องรายละเอียดของสแตมป์ครับ
อ้าว
ขอสรุปว่าลุงคนนี้คือนักสะสมครับ
เอาละสิครับเออคิดดีๆครับ
พี่พี่กำลังคิดอยู่นะครับเดี๋ยวกำลัง
แล้วก็
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ
กดครับ
แต่อย่าลืมนะมันมีเขาบอกแล้วนะว่าไม่ใช่พนักงานที่นี่นะ หนึ่งไม่ใช่พนักงานที่นี่สองไปทุกวัน
มาดูกันครับข้อที่สองนี้ฮะน้องๆทั้งสองทีมคิดว่าคุณลุงท่านนี้เขา ทำอะไรครับ
เอ เอ มีคะแนนเดียว โอ้ ซีหมดเลยอ่ะ
เอา เอาละสิครับ มาดูกันนะครับว่าน้ำเงินจะนำต่อหรือสีแดงจะพลิกกลับมานะครับง่ายๆเลย A B หรือว่า C ครับคุณลุงชาวเวียดนามคนนี้ เขาไปทำอะไรที่นี่ครับ
ถ้า เอ แล้วกันยังนำ ห้ากับซีอย่างเดียวข้อนี้
ไม่มี A เลยเหรอ A น้ำเงินก็นำต่อนะ
ไงก็ได้ค่ะ
อ่ะ
ตื่นเต้นแทน
หนูว่า
และคุณลุงคนนี้นะครับ เขาไป ทำ
โหพี่อาร์มลุ้นกันจนตัวโก่งแล้วนะครับเนี่ยคงต้องพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาลุ้นกันครับว่าจริงๆแล้วคุณลุงท่านนี้เขาเป็นใคร
มันจะมีตัวอะไรสักตัวหนึ่งที่อยากกินนมมีตัวนี้
อ่ะโทโท
มาถึงกระโดดกระโดดจับปั๊บอีตัวนี้วับ
พี่ธงพี่ธงมา
นี่เลย